ให้มันทับข้างบน ม้วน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 ยังไงก็ได้ครับให้มันทับข้างบนนี่ไงเริ่มเป็นหมวกนี่เป็นหมวกแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเป็นหมวก แล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นปลา ครับได้ครับขึ้นไปเลยครับนั่นแหละถูกต้องถูกต้องโอเคใช่ครับเอาขึ้นมาทับตรงนี้อีกทีครับ โอเคได้แล้ว ต่อนะครับ ต่อเนาะได้แล้ว ต่อไปจับอย่างนี้นะครับจับตรงกลางแล้วก็ดึงออกนี่เริ่มเป็นปลาแล้ว
พ่อไม่สบาย
ได้ไหมครับแล้วดึงออกมาเลยถ้าเกิดเราจะทำเป็นหมวกนะครับเราก็พับตรงนี้เข้าไปมันก็จะเป็นหมวกถูกไหมครับเนี่ย
พ่อมันเย็นนะ ปวดหัวอยู่เลยอะ
เป็นหมวกแต่เราทำปลาเราก็ดึงตรงนี้ออกมา
ซื้อตะขาบ พี่ดาซื้อตะขาบมาให้แล้ว
แล้วก็ ดึงออกมาแล้วนะครับ
ไม่เอาหนูไม่เอา
แล้วก็กดลง มันก็จะเริ่มเป็นปลาแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นปลายังไง ได้อย่างงี้ไหมครับ
หลายตัวเลยอะ
ได้โอเคกดลงไปเลยครับ
ตอนยังไงนะ
กดอย่างนี้ครับ เมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็กดลงจับนอนลงครับจับนอนลง
นอนลง
นอนลงข้างๆนั่นแหละ ต่อนะครับได้เนาะได้ละต่อไปเราจะม้วนหางนะครับม้วนหางปลาเข้าด้านใน ม้วนหางปลาเข้าด้านในมันก็จะเป็นอย่างนี้
หาเดี๋ยว
ได้ไหมครับด้านนี้ครับด้านนี้
ก่อนนะวิ่งก่อนเดี๋ยวไปเรียน
ได้เนาะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัด ให้เหลือประมาณครึ่งเซนตัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับอย่าตัดผิดนะ
เออมันหายไปไหนวะ
ตัดจากข้างล่างขึ้นข้างบน ให้เหลือเศษอะไรครับ กระดาษครับตัดเลยครับ เกือบเป็นปลาแล้วเฮ้ เกือบเป็นปลาแล้ว <laughs> สวัสดีครับ ตอนนะ
อ๋อสอนเด็ก
สอนพับโอริกามิเดี๋ยวให้พี่พวกพี่เขาช่วยไปช่วยสอนเด็กต่อครับอีกทีตอนเนาะ ตัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับมันสามารถเป็นปลาเป็นผีเสื้อได้เป็นได้หลายอย่างมากเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเกือบละไหนดูสิครับเอาขึ้นตรงนี้เอง มันสั้นโอเคได้แล้ว ตอนนะ ได้แล้วนะครับต่อไปอันนี้ยากนิดนึงก็คือกด ตรงนี้ลงแล้วเอาหางซ่อนเข้าไปข้างในนั่นเป็นปลาละ ดูใหม่นะครับเมื่อกี้อยู่อย่างนี้เนาะเอานิ้วกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็กดลงไป เชะ นั่นแหละครับถูกแล้วกดลงไปเลยแล้วก็ดันอันนี้เข้าไปค่อยๆดันครับ ได้ไหมครับค่อยๆดัน แล้ว ได้ยังเอ่ยแล้วเป็นปลาแล้วใช่ไหมครับ ได้ไหมพี่
อ้าว
ได้แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอามันไปปล่อย
เดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
กดเนี้ยนะลูกปลาอะไรไม่รู้ปลากระดีเหรอ
กดลงเลยครับเดี๋ยว กันครับยังไม่เสร็จนี่ไงก่อนนี้
ปลากระดีเหรอ
น่าจะปลาท่องโกอ่ะ
ปลาโลมา
ปลาทองปลาทอง
ตอนนี้มันเยอะมันน้อย
นั่นแหละนี่ไงต่อไปครับต่อไป
ใช่ อะไรจ๊ะคนเราเขาสอนเธอก็ไม่ทำ
ดูกันแล้ว ต้องพับตรงนี้ให้มันตั้งได้ครับพับฐาน ให้มันตั้งได้อย่างเงี้ยครับเข้าไปสองข้าง
ไม่เห็นปลาเลย
เดี๋ยวยังไม่ได้พับไงครับ
ไม่ได้ใจเย็นยังไม่
แต่เข้าข้างในเหรอ
ยังไม่เสร็จ
ได้กด
พับเข้าด้านในครับพับตรงนี้เข้าด้านใน แล้วก็ตัดหางอะไรนี่นี่นี่
อะไร อะไร อะไรเธอ
อะไรนี่นี่นี่ นี่ไงถ้าเสร็จแล้วมันจะเป็นปลาอย่างเงี้ยครับ ได้แล้วพับฐานเข้าไปเดี๋ยวผมช่วยครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ได้แล้วเริ่มทำไปแล้วช่วยเดี๋ยวชี้ขาตรงนี้หน่อยนะครับโอเคนะ
เริ่มตีสนิทแล้ว
แต่เริ่ม
จากตะกี้ไม่สนใจตอนนี้เริ่มตีสนิทแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว เอ้ ยเริ่มทำได้แล้ว
ฉีกมันลงเลย
เยี่ยมมากพี่
ฉีกลงเลยเหรอ
ฉีกออกอะไรครับฉีกเดี๋ยวฉีกตรงไหนครับเดี๋ยวไม่ใช่ฉีกตรงนี้ฉีกไส้ตรงกลาง นี่ไงฉีกแค่ตรงนี้แหวง โอเคได้เนาะ
นี่เหรอ
ไหนดูสินั่นแหละ นั่นไงก็เป็นนี่ไงเป็นหางปลานี่ไงถูกแล้ว
เนย ปลาบูบ้านเราไหม
เอ๊ นี่ไงเป็นปลา
ใช่ไหม
นี่ไงครับเห็นไหม
ใช่ปลาบูบ้านเราปะ
ปังเอ้ยเดี๋ยวพับเครื่องบินอยากได้เครื่องบินสองหัวใช่ไหมจัดไป
แล้วเริ่มคือเริ่มคือ
อย่าให้เสีย เอาสองหัวใช่ไหมลูก
ค่ะนี่ก็เป็น
สองหัวเลยเนาะ
ชาหรือยัง
ใช่ยังลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไหมพี่ ทำได้ไหม
ปลา นี่ปลาอะไรเลย ฮะ
ไม่ได้ปลาตัวอะไร
ไม่เล่น
ไม่ได้ เราจะพับ
เขาให้ตักข้างหลัง
เครื่องบินสองหัวให้ ปัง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  เอาสองหัวใช่ไหม
นี่เนย
เนย
เนยเนยเนยดูปลาตัวนี้หางเหมือนตัว
ไอตัวนี้หัวทิ่มเพราะว่าตรงนี้มันพับไม่เข้ามา
นี่ตัวนี้เหมือนตัวอื่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาพับผีเสื้อ
ตัวนี้ปลาปิรันย่า